โปรโมทว่า ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ ฮะ
ชุดเท่าไหร่อ่ะ
เอ่ออันนี้ชุดสั่งทำครับ
สั่งทำใส่คนเดียวหรือเปล่า
ก็ ฮะ
ใส่คนเดียวหรือใส่เป็นครอบครัว
ใส่ อ๋อใส่กับพี่ครับพี่พี่น้องๆครับผม
อ๋อ ค่าโปรโมทประมาณตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งคือ อะไรคือตัวหนึ่งครับ
ประมาณไง ไม่รู้จักประมาณใน TikTok เหรอ
อ๋อ
<laughs> สวยสวยสวยดีสวยดี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปติดตามเดี๋ยวผมไปติดตามครับผม
เรียกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคืออะไรนะเนี่ย Why you so อะไรนะ เบียวอะไรเนี่ยเบียวผ่านสายเลน
<laughs>
ขอดูหน้าคนเบียวดิ อ๋อ เบียวครับ เพื่อนข้ามาแล้วข้ามาเกี่ยวนะ แนว เกม นี่ไงได้ช็อตแล้ว
กำลังคุยกับสาวอยู่เลย
ได้ช็อตแล้วเจอกันฮะ TikTok
ครับผม
ครับ เพื่อนกูข้างเกิน เกินนะ อ้าว
แม่งกวนตีนด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนบอกไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันเพื่อนบอก
อะไรนะ
เพื่อนบอกว่า ไม่ต้องไปไหน เออ ตั้งจังไหนหมอนั่น ดูดี ไปให้มันเก็บหมดเลยไง เสียใจนะเก็บค่าไม่ได้ไอ้หนุ่ม เพราะว่าค่าวิ่งหนีอย่างเดียว โอเคเฮ้ยหมอนี่มันมาจากไหนอ่ะ ชิมาละ แล้วเพื่อนไม่ชุบอีกเออเจริญ ชิล เอ๊ะกางเกงมาใหม่ กูเกือบตุยฟรีเมื่อกี้ เลยมาเป็นดงมาเป็นดง นี่นะ โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนแดง
ไปกลับโรงเรียนมาใหม่ไปค่อยเล่น
เย่
โอ้
กูโดน ดูทรงละ กูโดน กูมึนนะเนี่ย เยอะ กูก็รีบออกมา
อุ้ยกางเกงในเหลืองปะเนี่ย
<laughs> เหลืองเหมือนหน้าเองอะ
กดไม่ได้สักที ออดี้มันมีออดี้กับไอ้แลมโบเซนเทโนอ่ะพี่
ลองแลมโบก่อน ลองแลมโบ
แลมโบนี่ร้านค้าพี่
ไปยังไงไดโน
อ๋อคันนี้ คันนี้มันปกติเลยไม่ต้องจูนด้วยคันนี้
จะห้าทุ่มแล้วทุกคน
พี่ครับไปช่วยเพื่อนที่กันหนกเหรอครับพี่
นะคะ
ครับครับครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ไดโนมันไปแล้ว
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ
ไปกันหนกกันนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับไปช่วยเพื่อนกันหนกครับ
ชิบหายแล้ว ใช่ไหมวะกูว่าใช่
ไปเลยพี่
ใช่หน้านี้ใช่
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ติดอะไรไม่รู้
โอเคทุกคนแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บ.